สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งนานะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งวิธีการหว่านข้าวนะครับ ของชาวบ้านเพิ่นนะครับ เป็นฤดูทำนาแล้วนะครับ หลังจากที่เพิ่นไถนาไว้แล้ว เพิ่นก็มาหว่านแบบนี้แหละครับ นี่คือวิธีการหว่านข้าวนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่เพิ่นกำลังหว่านอยู่ครับ อันหว่านข้าวนี่ข้าวหยังครับนี่
ข้าวเจ้าครับ
ข้าวเจ้าแม่นหอมมะลิบ่
แม่นครับ
อ๋อ หอมมะลิ เพิ่นบอกว่าเพิ่นหว่านข้าวเจ้านะครับ หอมมะลิเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ นี่แหละครับ วิธีการหว่านข้าวเพิ่นก็สิใส่ถังนะครับ สะพายนะครับ แล้วก็เอามือขวานี่หว่านแบบนี้เลยครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้ มานำกันสี่คนเลยนะครับ เพิ่นมาหว่านข้าวนะครับ เขาเริ่มหว่านมื้อนี้นี่ก็รอฝนบ่ครับนี่ หว่านรอฝนเลยบ่นี่
แม่นครับ
สมมุติว่ามีฝนมีหยังมาตกมานี่ มันนานบ่ครับ มันจั่งสิได้เกี่ยวนี่ จักเดือนนี่บัดนี้
ก็ประมาณเดือนพฤศจิกาก็ได้เกี่ยวแล้วครับ
โอ้ พฤศจิกา ได้
เดือนกลางเดือน
ประมาณพฤศจิกาบ่ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็พฤษภาเนาะ May June July August September October เนาะ ประมาณ 6 เดือนติครับซั่น
ครับ
ประมาณ 6 เดือนนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิได้เกี่ยวนะครับ นี่คือข้าวหอมมะลินะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นหว่านข้าวหอมมะลินะครับ นี่ครับ นี่คือวิธีการหว่านข้าวนะครับ คุณผู้ชม พุ้น เบิ่งทางพุ้นเพิ่นก็ซอยกันนะครับ นี่แหละครับ วิธีการหว่านข้าวของชาวอีสานนะครับ คุณผู้ชมครับ ที่จังหวัดยโสธรนะครับ ที่อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรนะครับ นี่เป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาของบ้านเปาะนะครับ คุณผู้ชม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธรครับ นั่นแหละก็คือวิธีหว่านข้าวนะครับ ข้าวที่เพิ่นสิเอามาหว่านเพิ่นก็เตรียมไว้นะครับ พุ้นอยู่ในรถทั้งพุ้นเต็มเลยครับ พุ้น อยู่ในรถกระบะพุ้นแหละครับ นี่เพิ่นก็เอาใส่ถังมาแบบนี้นะครับ ไปเอาถังไปใส่เอาอยู่ในพุ้นในรถกระบะพุ้นแหละครับ แล้วเพิ่นก็สิมาหว่านเนาะครับเนาะ นะครับ หมดแล้วเพิ่นหมดถังเพิ่นก็สิไปเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ